นี่ครับ วิธีแก้ปัญหาเก้าอี้ต่ำครับ เก้าอี้ของ Moken ต่ำนะครับ ผมต่อขาขึ้นมาเลยครับเนี่ย สิบห้าเซนนะครับ ผมต่อขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็นั่งปั่นสบายแล้วครับตอนนี้ แต่ผมผมไม่ได้ใส่ชุดปั่นนะครับ ผมผมติดตั้งมอเตอร์ไกด์นะครับ แล้วนั่งต่ำเวลาวัดปลามัน มันวัดไม่ค่อยอยู่วัดไม่แรงครับ ก็เลยตัดสินใจเอาอลูมิเนียมมาต่อขาขึ้นครับ ซึ่งเก้าอี้แคมปิ้งผมเคยเอามาลองแล้วนะครับ มันมันไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่าพื้นของ Moken เนี่ยมันมันจะไม่เหมือนพื้นของรัวนะครับ ของตระกูลอื่นนะครับ พื้นตรงนี้มันจะมันจะอ่อนมากนะครับ เนี่ย ขนาดวางแบตลงไปยังยุบเลยครับเนี่ยเนี่ย ก็เลยต้องต้องต่อขาเก้าอี้ครับ สิบห้าเซนนะครับ เนี่ยผมต่อสิบห้าเซน ใช้งานได้ดีครับ ดีดีขึ้นมากเลยครับ ปั่นได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอาชุดปั่นมาให้ดูครับวันนี้ ปั่นได้ปกตินั่งตีได้สบายครับ หรือ ผมก็ไม่แนะนำให้ต่อสูงกว่านี้นะครับ คือสิบห้าเซนนี่ก็ ก็สูงขึ้นแบบพอดีแล้วนะครับ ผมว่า อ่ะเดี๋ยวดูตอนใช้งานนะครับ เดี๋ยวดูตอน อ่าใช้งานตกปลานะครับ
โอเคได้ละ
เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยนี้มัน มันจะสูงขึ้นมาประมาณนี้นะครับ พอดี ผมว่ามันพอดีแล้วครับ สิบห้าเซนนะ ถ้าใครปั่นก็ ก็น่าจะปั่นได้นะครับ ผมว่าปึ๊บ ปึ๊บ สำหรับสายปั่นนะครับ ลองต่อดูนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาเหมือนผมนะครับ ลองต่อดูครับ โอเคครับผม